เทน่านิวนะครับ มีเล่มชุดโอนครบนะครับ ตำหนินะครับ นี่ครับอ๋อยเห็นไหมครับ คันเกียร์ไม่มีแต่มีแกนอยู่ ขาเกียร์ไม่มีครับ ปลายมันโล่งครับเสียงจะดังหน่อย พอดีปลายมันโล่งอะหน้าใยเกียร์น่าจะไม่มีเสียงเลยดังหน่อย ครับเบิ้ลแรงไม่ได้นะครับเป็นห้องแถวนะครับ เด็กเล็กเยอะ <laughs> เปิดราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผมยังไม่รวมส่งนะครับ สวยๆแล้วล้อแม็กแท้นะครับ เครื่องดีมากนะครับ ขอบคุณครับผม